อุ้ยแม่แม่ระวังมาแล้ว โอ้ยน้องไม่กลัว
One, two, three, come on!
Come on, come on. สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ธันตะชา ห้วยบงอุตรดิตถ์นะครับ
อันนี้ไล่ไล่ไล่นัชชา
ไป ไม่ใช่ลูก อันนี้เขาบอกเป็นไร่อภัยทานหลวงพ่อการ
เรียกมาเลย
นี่นะเราขี่รถตามหาหลงหลงหลายรอบมากเลยนะคะ
อุ้ยเสียงช้าง
เด็กๆมาสะดุดกับชิงช้านะคะ อ๋อเป็นไร่อภัยทาน
แม่แม่
เฮ้ย เขาบอกว่า เข้ามาข้างในแล้วลูก
เพราะ
เนี่ยนะ แม่เห็นอะไรเนี่ย
เพราะเพราะนั่งลงจมูก
ไข่นกกระจอกเทศ ของจริง น้องๆ นู่นนะ แม่เขาอยู่นู่น เขาบอกนี่ไข่ของจริงนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปถามก่อนนะคะ ว่าเสียค่าเข้าไหม นี่เราเขามีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ มานี่เราลูก นี่เขาบอกเขามีให้อาหารสัตว์ด้วย
ปลาไหม ในนี้มีปลาไหม
มีค่ะ
ฮะ
ปิดแมสดีๆมีครับ
แม่ในนั้นมีปลาไหม ไหน ใจปลาโคตรตัวใหญ่
โอเค อันนี้เป็นที่ให้อาหารสัตว์นะคะ
ไม่มีนมด้วยอ่ะ
สัตว์ในนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีพวกม้าแพะแกะเนี่ยครับนกกระจอกเทศเป็ดไก่ห่านกระต่ายหนูกวาง จระเข้พวกเนี้ยครับ
อ๋อ อยู่ข้างในนี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยนกนก
มานี่เร็ว อ่ะ สิบบาทหมดทุกอย่างเลยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ นี่หัวอาหารนะคะ หัวอาหาร อันนี้ข้าวโพดเม็ดสิบบาทหมดเลยนะคะ น้องๆสิบบาทหมดเลยนะ นมก็สิบบาทเหรอคะ
ครับ
นมก็สิบบาท
สามขวดยี่สิบครับ
สามขวดยี่สิบนี่นะ มีผักมีอะไรให้พร้อมเลย คนมาเยอะไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆอะครับ
นี่คือหลงหลงแบบหลงหลงไปแล้วอะตั้งแต่เข้าตรงนู้น <laughs> มาวนใหม่ นี่คือถ้าไปอีกหน่อยหนึ่งไม่เจอก็กลับแล้ว <laughs> เอาไหนคะ
อุ้ยพออย่ากลับอย่ากลับ
เอาไหน อ่ะ หิ้วมาคนละอัน
แค่ตะกร้าครับใส่ได้
อ๋อใส่ตะกร้านะ อย่างละสิบบาท
เอา
ให้อาหารสัตว์ได้เลย
แม่นกแม่นกกินได้ไหม
ครับ กินได้ครับ
ผักบุ้งสัตว์ทุกอย่างกินได้หมดเลยครับ
นกดักนก แม่ข้างหลัง
อ๋อ คือให้ได้รวมๆได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีไข่
นี่เขาบอกมีอะไรเนี่ย
อุ้ย
ม้าแพะแกะกวางหนูแกตบี้เหรอ
มีไข่ด้วย มันมีไข่ด้วย
หมูป่าเป็ด
อังลา
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร นก
นกมีไข่ด้วย
อยู่ในนี้เหรอคะ คือเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ครับเดินเข้าไปเลยครับ
ไม่นกกระจอกเทศ
ถ้าร้อนก็เอาร่มไว้ได้ครับ
อ๋อ เขามีร่มไว้บริการด้วยนะคะ ไป
รอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทางนี้นะคะ มานี่เร็ว พี่ภูทำอะไรคะ คุยกับนกเหรอ อุ้ยนี่ นี่อะไรอันนี้เรียกว่าอะไรนกยุง
ฮะ นกยูงมีไก่ด้วยนะเฮ้ยนกยูงเขาเต็ม
ใช่ไหม อ่ะนกยุงกินอะไรได้บ้าง นกยุงกินได้หมดเลย อ่ะเราให้ให้ให้อะไรดี
ให้อันนี้มีไหม
ข้าวโพดอ่อนนกยุงก็กินได้ ข้าวโพดได้ ข้าวโพดอ่อนได้ค่ะ
มาแล้ว
อันนี้อันนี้ เอาได้หมดเหมือนกัน
โอ้ยเป็ด
โอ้ย เขาไม่กลัวเราเลยอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวนะใจเย็นเย็น
รู้จับด้วยรู้จับเมื่อกี้รู้จับด้วย
แล้วผักบุ้งจะให้อะไรเนี่ย
เขาบอกให้ได้หมดเลยอ่ะนะอันนี้ก็ให้ได้
อุ้ยวิ่งกันเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยนกกระจอกเทศวิ่งมานู่นอ่ะ
น่ากลัว
อุ้ยอุ้ยนกเขาเกกัน โหเขาเลี้ยงเยอะนะเนี่ย
เอามา
พี่ภูอ่ะพี่ภูกำให้ในนู้นด้วยค่ะ
ฮะ
เนี่ยให้ให้เนี่ยข้างนอกเนี่ยโยนให้ด้วยข้าวโพดข้าวโพด
ในล้าวในล้าวเว้นแต่ข้าวโพดเว้นแต่อันนั้นนะ
ฮะ มามา
ข้าวโพดอันนี้ให้ได้อันนี้
อันนี้ไม่แม่ถือก็ได้มาเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ห้ามให้นกกระจอกเทศ อ่ะ
อืม
ผักบุ้งก็ให้ได้เนี่ย
เอาจับกูนี่
ภูเดี๋ยวไปข้างในด้วยค่ะลูก ไป
ผักบุ้งให้ใครอ่ะ
เนี่ยนี่ได้หมดเหมือนกัน
ให้หนักเอามาเอาเอา
พี่ภูอย่าเพิ่งให้หมดนู่นให้หนูหนูหนูอุ้ยหนูมีหนูด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่ดูสิดูสิ
หนูกินได้ไหม
ไก่เขาบอกว่า หนูกรงนี้น่ากินจังเลย ใช่ไหมเจ้าไก่ มายืนจ้องหนูใช่ไหม <laughs> เห็นไหมไก่มายืนจ้องจะกินหนูอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยพอเสียงเข้าไปในร้านนู่น
หนูกินอะไรอ่ะ แม่หนูกินอะไร
ดูดูป้ายหนูกินได้หมดเลย
หมูกินอันนี้ได้ไหม
ได้ได้ไหมได้นะข้าวโพดเต็มเต็มเลยนะแกนข้าวโพดอะค่ะลูก
ให้อะไร
หนูกินได้ ดูดิดู
อ่าเดี๋ยวกัดมือนะ
โหดิดิดูหนูเขาก็อะ โหเกาะเต็มเลยอะ นี่พวกเธอเป็นหนูจริงๆใช่ไหม
อุ้ยโหอย่าอย่าโยนอย่างนั้นมันไม่เข้ามันไกล
เฮ้ยนี่หนูมานี่ลูกมานี่เร็วนี่นี่อันนี้ตัวอะไรนี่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 
ตาย
อันนี้กรงอะไรคะ
เฮ้ยหนู
นี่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 กรงอะไร
ฮะ
เนี่ยกรงอะไร
ฮะ
อุ้ย
อาจารย์ อาจารย์เต็มเลย
กระต่ายกินได้หมดเลย
เฮ้ยอาจารย์เข้าไปได้นะเนี่ย
เอามาเลยอะอุ้ยเขาเขาเขาชินกับคนแน่เลยเอาเร็วเร็วช่วยกันแย่เร็ว ดูสิ เนี่ยตัวนี้เขาเหมือนตัวที่แม่เคยเลี้ยงเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเลย
อ่ะแย่แย่แย่อ่ะ
เข้าแล้ว เฮ้ยหูลูกด้วยอ่ะ แม่แม่
ครับ
เออเอาข้าวโพดให้กระต่าย
แม่เอาไว้เอาไว้เต็มเลยเด้อตรงนี้นี่
โอ้แย่งกันใหญ่เลยนะคะ
กูใส่กูใส่
ว้าว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไอตัวนี้น่ารัก
เขาได้ยินเสียงคนเขาลุกเลยอะ
ฮะ
เขาได้ยินเสียงคนน่ะ ดูสิดูสิดูสิดูนู่นน่ะเขานอนอยู่ในรูนะคะน้องๆเห็นไหม
อุ้ยตกใจเลย
โอ้โอ้แย่งน้องพอสใหญ่แล้วเขาแย่งอันเดียวกันพี่ภูช่วยน้องแล้วลูก
มาเร็ว
อ่ะแย่เข้าไปในรูค่ะแย่แย่แย่เข้าไปสิแย่เข้าไปสิ
มา มา มาโอ้ตายหลับ
แย่เข้าไปค่ะ แย่เข้าไปลูก
มามา
นี่นะ
โอ้ตายมา
นี่นี่ภูภูแย่อย่างงี้นะนี่นี่แย่เข้าไปเนี่ยเนี่ย
โอ้ตายกินได้หมดนะ
กินได้หมดเลยค่ะ
อันนี้อาตายกินได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวเอาเราให้ที่นี่หมดเลยเนี่ยกระต่าย เพราะว่านกกินไม่ได้
โอ้ย ไม่เฮ้ยใจมือ ใส่กินไม่ได้นะ
อุ๊ย อุ๊ยมีคนแอบมา
อุ้ยโรยโรยข้างนอกสนุก
ภูภูไม่เอาลูกมาเนี่ยค่ะ
อุ้ยครูไปเอาทำอะไรแบบนั้นน่ะ
ตาย
พี่ภูอย่าไปขับเขาดิ
นี่ไม่ต้องแต่จุงไก่
มามามา
จริงเหรอ
อุ้ยกินแรงอุ้ย
หูหู
แม่เด็กกินได้
จริงเหรอ
อันนี้กินได้ไหม
ไม่สนผักบุ้งเลยบอกฉันจะกินข้าวโพดอย่างเดียว จะกินข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ
เขามีไก่หลายพันเลยนะคะโอ้ยเขามีนู่นไงข้างหน้าเขามีอะไรอ่ะวัวหมู
ไหนอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากัน
มีนกด้วยเอ้ยเป็ด เป็ด
ตามเรามาตามเรามา
เป็ดกินได้ไหม
กินได้
มันจะโยนให้เป็ด
อันนี้อะไรใครกินเนี่ย
พี่ภูพี่ภูเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างหน้า
อุ้ยครู ยังเรายังไม่ถึง
ดูดิ เขาเชื่องมากเลยนะ เขาไม่กลัวเราเลยอ่ะ
พอแล้วพอพอแล้วลูกพอแล้วเอาให้ในกรงในกรงลูกข้างนอกอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปไปข้างหน้ากันต่อมานี่เร็วมานี่ค่ะมานี่ดูดิโอ้แม่เดินจะชนเขาแล้วเขายังไม่สนใจแม่เลย
เฮ้ยลูก
<laughs> มาค่ะมางี้ค่ะ อุ๊ยจ๊ะเอ๋
ฮะ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีอ่ะ
<laughs> อันนี้กินได้เมา
สวัสดีกินได้
อุ้ยเขากินเป็นอ่ะ
กินเป็นเหมือนหนูเลย
โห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 ดูสิดูสิดูสิ
ตรงนี้ก็มา
โหโหโหพอแล้วลูกมีแค่อ๋อหลับหลับ
เฮ้ยตรงนั้นเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยเขาถืออ่ะดูสิเขาถือกินนั้นนะ
คุยเต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เต็มเลยนั่นนะ
ไปเราไปข้างหน้าต่อค่ะ มานี่ค่ะลูกมาเร็ว อุ้ย
ใส่ไว้
นกยุงว้าว เขากินเอากินหัวอาหาร
ฮะ อ้าววันนั้นไปไหน
โอ้นู่นข้างในมีอะไรแกะด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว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 ครูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้
ฮะ เฮ้ย
ให้นี้มั่ง
อ้าวอันนี้ให้
นี่นะเขาเป็นสวนแบบนี้นะคะ น้องน้องอ่ะ
เฮ้ย
พอมานี่พอจะเพิ่งให้ไปให้ตรงนั้นนะ
กูอยากให้ ตอกเทศอุ้ยไก่
อุ้ยอันนี้มีอะไรแพะอีกแล้ว
ฮะ
โอ้นี่เราต้องเดินไปอีกไกลมากเลยนะนู่นข้างในนู่นเลยนะ
อะไร เฮ้ยอันเนี้ยเนี่ยเฮ้ย เนี่ย
นี่นกยุงเขาเห็นคนน่ะ
นะ
เดี๋ยวนะ
ร้านนี้กินอะไรได้
ผักบุ้งไงเดี๋ยวแม่ให้เอง <laughs> อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อย
พี่ภูพี่ภู อ่ะ พี่ภูทำอะไรคะ
ฮะ
ดูสิดูสิ
มามา ไอ้นกกระตอกแค่
เออเขาหัวออกมา
ไอ้นกกระตอกแค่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 
อ่ะพี่ภูให้ให้ให้นกดิ อ่ะให้นกกระจอกเทศค่ะ ยืนอย่างนี้ดิมาตรงนั้นอย่างนี้มาริมนี้
อุ้ย โอ
ภูมาริมนี้
้
เออ
ไปใกล้ๆลูก
ยืนเข้าไปพี่ภูยืนเข้าไปอีกเดินเข้าไป
ค่ะ
เดินเข้าไปเขาหยิบไม่ได้เขาหยิบไม่ได้ หยิบให้เขาลูกหยิบให้เขาค่ะ
พอดเอาพอนี้พอดโอ้ยอันนี้เขาไม่เอาไม่เอาพอนี้
อุ้ยมีคนลักกิน เฮ้ยเดินตามว่ะ เดินตามเราว่ะ ไปแล้วนกกระจอกเทศไปแล้ว
เอาไม่ได้แล้วภูทิ้งเลยอ่ะ
เดินตามแม่
พี่ภู
แม่
ภูนี่
แม่
อุ้ยแม่แม่ระวังมาแล้ว
มาจากพอดเลย
โอ้
โอ้ยน้องไม่กลัว
อืม
ภูเนี่ย
ให้กัน
ไม่สงสารเลย
แม่แม่ แม่ขอถือไว้อุ้ยรถ
โอ้เขากินเขากินนะ อ๋อนี่เขากินในมือยายเอ้ยน้องพอดเดี๋ยวลูก
อุ้ยพอทำไมทำแบบเนี้ย
<laughs>
โอ้โห
โอ้
เธอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพอดมาแล้วค่ะ
โอ้ย หกหมดเลย ไหนภูไม่ต้องเลยนะ
เดินตกแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอง
นะ เดินตกแยะ
นี่
มา
เพื่อความปลอดภัยของ แค่กินผักบุ้งได้ไหม
ได้
ข้าวโพดติดตรงนี้ นี่เอาเรื่องแล้วเฮ้ย
อ่ะร่วงแล้วอ่ะอ่ะอ่ะต้นต้นเดียวเอาให้ไปพอดอ่ะ
อ่ะ
พอดครับ
ตัว
ให้แพ้มั่งลูกเอาให้แพ้มั่ง
นี่นี่มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะน้องพอดมาทางนี้ค่ะนี่โอ้โหยื่นหัวมาเลย เห็นไหมโอ้ยื่นหัวมารอเลยอะ
อะไรอ่ะ
กินเป็นไหมกินเป็นไหมเธอไม่เอาไม่เอาหรอ
อันนี้ไม่กินได้ไหม
อุ้ยภูเอาเอา ไม่เอาผักบุ้งอ่ะบอกไม่เอาไม่อยาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแพะเหรอ
ไม่รู้
เขาไม่กินไม่กินผักบุ้งเหรอ
เฮ้ยน่าจะ
อ๋อเราต้องไปทางนู้นค่ะถ้าแกะเราต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งมาทางนี้เรา
พออันนี้พอ
เอ๊ะฝั่งนู้นคืออะไรอะ
จริงๆ เฮ้ยจริงจริงเหรออะไรอ่ะ
จริงเหรอกินของพอสอ๋อเขากินของพอสอ๋อ
มันกินอะไร
เอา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 ข้าวโพดไปให้
เดินตามเราด้วยอ่ะ
อันนั้นคือนก
เดินตามเราด้วยอ่ะ
เดินตามเราด้วยแหม
เอาหัวอาหารไปให้นกหน่อย
เดินตามเราด้วย
ไม่
นู่นนู่นไปให้นกหน่อย
ฮะไปไปเยอะเยอะอันนี้มันนี่เหรอ
โอ้ยนู่น นู่นตัวไก่งวงไก่งวง
อันนี้เหรอ ใช่ไหม
หน่อยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้ว
เข้าไปเลย
น้องพอสจะเดินจะเข้าไปแรงลูกเดี๋ยวเขาตกใจนะคะ นกพิราบคิง
ฮะ
ข้าวเปลือกข้าวโพดเม็ดหัวอาหารข้าวโพดอ่อนผักบุ้งกล้วยให้ได้หมดเลย
โอ้ยบินน่ากลัว
เขาจะกินยังไงอ่ะไหนพี่ภูมิมามาแม่ทำสาดเข้าไปแรงๆโยนเข้าไป
โอ้ ไม่เข้า
เออ
อันนี้นี่นี่ อุ้ยน่าสงสาร
อุ้ยเขาหิวเหรอ
อุ้ยทำไมพูดไม่เอาแล้วไม่นี่นี่นี่มานี่
พี่ภูอย่าโยนงานลูกกระเด็นมันกระเด็นออก
โอ้ โหตกออกข้างนอกหมดเลยอ่ะ
เอ้า มีคนตามเรามา จ้าเอ๋
ไอ้เอ๋
จ้าเอ๋
เฮ้ยวันนี้ตามภูอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปเอาไปเอาผักมาไปลูกไป อุ้ยฝั่งนู้นมีมาด้วยค่ะ
เฮ้ยยิ้มตามภูอ่ะ
ตรงนี้
ไม่แกะด้วย
นี่นี่เขาให้ทางนี้ โอ้นุ่นใหญ่ให้เห็นไหม
โอ้เจ็บอ่ะ
โอ้
น้องพ่อกินได้ไหม
โอ้
พอดพอดไม่ได้ไม่ได้หกแล้วพอดมาตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ดิ พี่ภูทำให้น้องดูสิตรงเนี้ย
เอาทำไมเนี่ย
One, two, three, come on!
Come on, come on.